วิตอย่างดี จึงจะเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อจะปฏิบัติให้สูงขึ้นไปคือทำจิตให้บริสุทธิ์เหนือความดี มันก็จะดับทุกข์ได้ ครั้งแรกก็ละชั่วมาอยู่ที่ดี ทีนี้ก็ทำให้บริสุทธิ์ผ่องใสเหนือดี ไม่ยึดถือในความดีซึ่งเคยมีประโยชน์อย่างยิ่ง ความดีนี่จะเปรียบก็เสมือนกับเรือหรือยานพาหนะ เมื่อถึงที่หมายแล้วเราก็ไม่สนใจกับยานพาหนะอีกต่อไป นี่โอวาทปาติโมกข์ก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ที่นี่ ที่กล่าวเป็นทำนอง กฎ เกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าหัวใจ พระอัสสชิเนี่ยคาถาพระอัสสชิเนี่ย ที่ว่า ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตตรัส เหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมนั้นอันนี้ก็เป็นหัวใจพุทธศาสนาด้วยคาถาพระอัสสชิ นี่ฟังดูมันคล้ายกับกฎวิทยาศาสตร์หรือกฎปรัชญาอะไรไป ก็ได้ก็ถูกก็เป็นหัวใจพุทธศาสนา เคยรู้ว่าไอ้สิ่งทั้งปวงนี่มันมีเหตุเป็นแดนเกิด จะดับเหตุนั้นได้อย่างไร ก็รู้ ถ้าดับเหตุได้มันก็หมดก็หมดปัญหา เพราะว่าเกิดนั้นเป็นทุกข์ไม่เกิดก็ไม่เป็นทุกข์ คำว่าเกิดในภาษาในในในที่นี้เป็นภาษาธรรมะคือปรุงแต่งกันขึ้นมา เกิดเป็น ตัวร่างกายอะไรก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือเกิดเป็นตัวกูของกูในความรู้สึก ในความรู้สึกอยู่ในจิตใจ รู้สึกว่าเป็นตัวกูตัวฉันขึ้นมานี่เรียกว่าเกิด รู้จักเหตุแห่งความเกิดนี่แล้วก็ดับเหตุนี่เสียแล้วก็ไม่เกิดตัวกูของกู มันก็ไม่เป็นทุกข์ ดังนั้นคาถาพระอัสสชิก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ทีนี้มันจะมองให้ละเอียดลึกไปกว่านั้น ก็มีคำที่ตรัสว่าที่ควรจะรู้ คือข้อที่ว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ธรรมทั้งปวงสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนหรือของตน นี่ถ้าใครรู้ข้อนี้จะเป็นอันรู้หมดรู้เรื่องทั้งหมดใครปฏิบัติข้อนี้ก็ปฏิบัติทั้งหมด ใครได้ผลจากการปฏิบัติข้อนี้คือได้ผลจากการปฏิบัติทั้งหมดคือไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด โดยความเป็นตัวตนของตน นี่ก็เป็นหัวใจพุทธศาสนา เห็นในพุทธศาสนามีตั้งกี่หัวใจแล้ว นั่นเป็นเรื่องของคำพูดคำพูดที่พูดมุ่งไปแง่ใดแง่หนึ่งมันก็เกิดเป็นคำพูดออกมาอย่างนั้น แต่เนื้อแท้ของมันก็คือดับทุกข์ได้ มีพระพุทธภาษิตยืนยันไว้ในที่ อื่นว่า เราเดี๋ยวนี้ก็ดีแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดี พูดแต่เรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้น ที่ต้องพูดถึงเรื่องความทุกข์นั่นก็เพื่อจะมันมีปัญหา แล้วก็ดับปัญหาตัดปัญหานั่นเสียคือความดับทุกข์ โดยเนื้อแท้ก็คือฉันพูดแต่เรื่องความดับทุกข์เท่านั้น แต่ถ้าไม่พูดเรื่องความทุกข์ด้วย คนก็ไม่รู้จักความทุกข์แล้วก็ไม่รู้จะดับอะไรที่ไหนหรือดับอย่างไร ดังนั้นจึงต้องพูดพร้อมกันเรื่อง เรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นเนี่ยพระองค์ตรัสยืนยันอย่างนี้ แต่พุทธบริษัทเนี่ยชอบรู้ชอบเรียนชอบถามชอบอะไรนอก นอกแนวนี้นอกเรื่องนี้จน จนเบื่อที่จะตอบหรือเสียเวลาที่จะตอบ ไม่ถามโดยตรงลงไปว่าจะดับทุกข์อย่างไร โดยเฉพาะที่มันมีปัญหาอยู่ในใจ น่าสงสารนี่ อาตมาได้รับคำตอบได้รับคำถามว่าอายุเท่าไรนะมากที่สุด รำคาญที่สุดมาถามอายุเท่าไร มันบ้ามันเสียเวลาเปล่า บางคนก็มาถามว่าวัดนี้มีพระเท่าไร มันก็เสียเวลาเปล่ามันเรื่องอะไรของคนนั่นที่จะรู้ ที่นี่มีพระเท่าไรหรอ มันไม่ต้องถาม ยังมีอะไรซอกแซกซอกแซกอย่างนี้จะมากจนเสียเวลาปีปีหนึ่งไม่รู้เท่าไร ที่นั่งตอบคำถามว่าอายุเท่าไรมีพระกี่องค์เนื้อที่วัดนี่กี่ไร่มันเรื่องบ้าทั้งเพ เพราะเรามันชอบถามชอบพูดแต่เรื่องที่มันไม่จำเป็น ไม่สมกับที่ว่ามันกำลังมีความทุกข์ แล้วก็พูดกันแต่เรื่องดับทุกข์สิ ถ้ามีความทุกข์อยู่อย่างไรจะคาราคาซังอยู่ในใจก็ถามเรื่องนั้นแล้วก็จะพูดกัน แล้วก็ดับทุกข์ได้ ถ้าไม่รู้อะไรมาก่อนก็ถาม ให้ตั้งต้นมาอย่างไร จะดับทุกข์อย่างไรมันก็ได้เหมือนกัน นี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่พยายามถามเรื่องที่มีอยู่จริง เรื่องที่ควรจะถามที่มีอยู่จริง ที่มากไปกว่านั้นมากไปกว่านั้น อืมก็คือจะถามว่าที่นี่วัดนี้ทำวิปัสสนาไหม นี่มันคือแสดงว่าคนนั้นน่ะมันไม่รู้ว่าวิปัสสนาที่แท้น่ะคืออะไร มันรู้แต่วิปัสสนาตามแบบของเขาเอง ทำพิธีรีตองทำท่าทำทางหลับหูหลับตาอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่เขา เห็นเห็นกันเคยเห็นกันมา อาตมาก็เลยบอกเขาว่าไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าใครต้องทำวิปัสสนาทั้งนั้นแหละ ไม่ทำก็เป็นคนโง่ที่สุด จะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตามใจอยู่ที่วัดก็ตามใจทุกคนจะต้องทำวิปัสสนา คือการพิจารณาเห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไร แล้วก็ยายเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ นี่ยังมาถามมาถามว่าวัดนี้ทำวิปัสสนาไหม คล้ายๆก็ยกเว้นให้บางวัดไม่ต้องทำวิปัสสนา แต่ความจริงนั้นไอ้คนที่มีชีวิตอยู่จะต้องทำวิปัสสนาทั้งนั้น ไม่งั้นมันจะเป็นทุกข์ หรือว่าอย่างน้อยมันก็เป็นโรคประสาทเป็นบ้า ถ้ามันไม่เห็นในความจริงอย่างแจ่มแจ้งของชีวิตจิตใจเสียเลยว่าจะตั้งว่าอย่างไรดำรงว่าอย่างไรแล้วมันจะเป็นบ้าหมดนะ นี่มันจะเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ที่เขาบอก ให้รู้กันเสียเลยว่าทุกคนน่ะ ไม่ยกเว้นเด็กผู้ใหญ่หญิงชายอะไรต้องทำวิปัสสนา คือสอดส่องเข้าไปในชีวิตจิตใจของตนให้รู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์จะดับไปอย่างไร เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีทุกทีก็คอยรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรทำผิดอะไร นั่นน่ะคือวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งวิเห็นวิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นวิปัสสนาแปลว่าการเห็นแจ้ง การเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องที่ควรจะเห็นก็คือเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ ทุกคนควรจะเอาใจใส่คิดนึกสอดส่องพิจารณาเรื่องความทุกข์และเรื่องความดับทุกข์ นั่นได้ชื่อว่าทำวิปัสสนา ทำไปตามมากตามน้อยตามสติปัญญาเด็กๆก็ทำไปตามภาษาเด็กผู้ใหญ่ก็ทำไปตามภาษาผู้ใหญ่ อยู่ที่บ้านก็ทำไปตามภาษาอยู่ที่บ้านอยู่ที่วัดก็ทำตามภาษาที่อยู่ที่วัดอยู่ในป่าก็ทำตามภาษาที่อยู่ในป่า แต่ต้องทำให้ถูกวิธีทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าบ้านหรือวัดหรือป่ามันจะช่วย อะไรได้มากไปกว่าว่าไม่ต้องทำให้ถูกวิธี มันต้องทำให้ถูกวิธี ถ้าจะอยู่ในป่าถ้าทำไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีผลอะไร บางทีจะบ้าเร็วกว่าทำที่บ้าน ทำวิปัสสนาใน